กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเอลีน่าตามจริงอาทิตย์นี้ผมควรจะลงคลิปประวัติของอารีนาเกรที่เป็นเหมือนประดุจดังลูกรักประจำช่องนี้ ส่วนลูกรักอีกคนก็คือน้องไนกิสะที่รายนั้นอะสมัยก่อนถ้าใครตามผมมาจากช่องเก่าเนาะจะรู้ว่าผมได้ลงคลิปน้องแกไว้ถึงสองรอบด้วยกัน เรียกได้ว่าน้องแกเป็นลูกรักของช่องนี้จริงๆสำหรับสองคนนี้แต่ว่าแต่ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาทางเกม Magia Record ได้ประกาศกิจกรรมอีเวนต์ collabo กับซีรีส์ spin-off ของมาโดกะอย่าง Kazumi Magica เพื่อใครไม่รู้จัก Kazumi Magica ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน หลังจากวันที่นางสาวธรรมเอกมากมีของเรา หรือเจมามิของเรานั่นแหละ โดนเด็กหญิงชาลอตแง้มหัวไปทางผู้สร้างมาโดกะก็ได้ทำการประกาศซีรีส์ spin-off มังงะเรื่องแรกของมาโดกะมาจิงก้านั่นก็คือ Kazumi Magica ลงในนิตยสารรายเดือนอย่างคีราคีราไทม์ซึ่งปัจจุบันไอ้นิตยสารตัวนี้เนี่ยมันก็ได้ลงมังงะของ Magia Record ไว้ด้วย ซึ่งมังงะของ Magia Record จะเดินเนื้อเรื่องตามในเกมแบบเป๊ะๆเลย และแน่นอนครับในไทยเราก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์ ซึ่งเรื่องราวของคาซึมิจะกล่าวถึงคาซึสะมิจิรุสาวน้อยผู้ร่าเริงสดใสและเป็นที่รักของทุกคนแต่ทว่าเธอนั้นกลับสูญเสียความทรงจำด้วยเหตุผลบางอย่าง และในวันหนึ่งเธอก็ได้ทราบว่าเธอนั้นไม่ใช่สาวน้อยธรรมดาทั่วไป แต่เธอคือมาโฮโชโจ หรือสาวน้อยเวทมนต์นั่นเอง และได้ทราบภายหลังว่าเธอคือหนึ่งในเซนต์ไพอาดิส หรือพี่น้องแห่งดวงดาว คาซึมิอาศัยอยู่บ้านเดียวกับอุมิกะและคาโอรุ นอกจากนี้เธอยังมีจุดเด่นตรงผมที่ชี้โดเดกลางหน้าผาก ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่ามันคือเรดาร์ตรวจจับแม่มด และใช่ครับ มันจับแม่มดได้จริงๆด้วยไอ้ไอ้เสาอากาศของน้องแก โดยซีรีส์ Kazumi Magica ได้เปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่ามันคือมังงะสาวน้อยเวทมนต์ที่ตลกขบขำชวนให้อมยิ้มที่เหล่าเด็กสาวในเรื่องจะมาวิดวายกระตู้วูกันได้เต็มที่ แล้วคุณดูดูภาพดิภาพมังงะลายเส้นมันอะคือแบบนี่แหละแบบนี้แหละที่คนดูมาโดกะอย่างเราอยากได้ตอนแรกๆอะน่าจะอยากได้ทั้งเรื่องเลยด้วย feeling แบบนะตอนอ่านเล่มเล่มแรกจบอะแบบนี่แหละมังงะที่เราเด็กสาวจะออกมาวีดวีดวายกระตู้วูกันอะเออแบบนี้แหละที่อารยาวิญญาณาอยากอ่านอะแน่นอนครับว่ามันวีดวายกระตู้วูได้แค่เล่มเดียวเล่มแรกคือเปิดหัวมาเล่มสองนี่คือมันเล่นกันปังตายทั้งการมาของศัตรูที่มีความแค้นต่อกลุ่มเซนต์ไพอาดิสไหนจะเอ่อสาวน้อยเวทมนต์ที่เอา soul gem คนอื่นมาแปลงร่างได้ด้วยแล้วไหนเอ่อ เอาจริงนะมันมันวีดวายกระตู้วูได้แค่เล่มเดียวนอกจากนั้นนั่นแหละตามนิสัยของซีรีส์มาจิงก้า แบบสุดๆ น่าจะถามว่าผมชอบอะไรใน spin-off ตัวนี้อย่างแรกเลยคือการมีอยู่ของสาวน้อยเวทมนต์คนอื่นๆที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนที่ทำสัญญาคิวเบนั้นมีเยอะมากไหนจะเป็นการรวมไหนจะเป็นการรวมทีมของพี่น้องของตัวคาซึมิอย่างเซนไพอาดิสซึ่งหลังจากนี้ผมอาจจะต้องเรียกว่ากลุ่มพี่น้องของคาซึมินะเพื่อความสะดวกแถมภาคนี้เนี่ยยังมีสาวๆหลากหลายแบบให้คุณได้เลือกรักแบบหัวปักหัวปั๊มอย่างคาซึมิที่จะเป็นคนปลุกความเป็น necromancer ในตัวคุณโอมิกะสาวน้อยนักเขียนนิยายที่เงียบสงบแต่ว่าตัวเธอนั้นเป็นคนที่ผลาญเงินเก่งเวลาโมโหผลาญเงินเก่งเหมือนกับที่โฮมุระผลาญชีวิตคิวเบนั่นแหละคาโอรุสาวยอดนักเตะที่สามารถจะหักขาคุณได้ตลอดเวลา ซากิพี่คนโตของกลุ่มที่มีเสน่ห์แล้วก็โมยน้องตัวเองอย่างคาซึมิ มิไรสาวยันเดเระและฉากสารภาพรักในตำนานที่แม้แต่นางสาวมามิยังอึ้งนิโกะเจ้าของวลีเด็ดอย่างจะหลอกศัตรูก็ต้องหลอกพวกเดียวกันก่อนซาโตมิสาวผู้เข้าใจซากิทุกอย่างจนน่ากลัวและยันเดเระยูริสาวเจ้าคิดเจ้าแค้นที่มีบทไม่เกินเล่มสองก็โดนคาซึมิที่ประดุจดังมีวิญญาณกระซวกไส้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนั่นก็คือคิวเบอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่างจูเบโดยลักษณะภายนอกและนิสัยทั้งพลังต่างจากคิวเบโดยสิ้นเชิงไหนจะพวกแม่มดเทียมอีกเรียกได้ว่าซีรีส์ Kazumi Magica มันเป็นภาคที่มีคอนเซปต์หลายๆอย่างแปลกแหวกแนวออกไปจากภาคมาโดกะโดยสิ้นเชิงซึ่งมันมีมุกหนึ่งที่ผมโคตรชอบเลยเว้ยคุณตอนที่คาซึมิแปลงร่างครั้งที่สองอ่ะน้องแกแปลงร่างเรียบร้อยนะมีท่ามีอะไรน้องแกลืมเสกกระโปรงครับใช่น้องแกเสกชุดเสกกระทาอะไรได้แต่น้องแกลืมเสกกระโปรงไว้คุณ จนพวกพี่ๆอย่างอุมิกากับคาโอรุต้องวิ่งมาห้ามแม่มดบอกแล้วขอเวลานอกแป๊บมึงแป๊บนึงนะคุณรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นแม่มดให้เวลา <laughs> ให้เวลาแปลงร่างใหม่แม่มดดันบ้าจี้ให้ให้โอกาสคาซึมิแปลงร่างใหม่ด้วยนะประเด็นอะไหนจะฉากสารภาพรักอย่าง ซากิรักที่สุดเลยละแล้วช่องต่อมาครับทั้งซากิทั้งน้องมิไลโดนแง้มหัวไปทั้งคู่เรียกได้ว่า <laughs> ทำเอามามินี่เหวอไปเลยนะที่มีคนหัวขาดได้บียอนกว่าตัวเองแล้วก็โรแมนติกกว่าตัวเองร้อยเท่าได้อะไหนจะความจริงที่ว่านางเอกอย่างคาซึมิของเรานั้นจริงๆคือการเอาศพของแม่มดของคาซึมิเองเนี่ยมายัดไว้ในตัวของคาซึมิเพื่อที่จะให้คาซึมิรอดและนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเว้ยที่ไพอาดิสทำอย่างนี้แต่นี่คือรอบที่ร้อยกว่ามั้งจะไม่ได้หรือมันไม่ถึงร้อยผมไม่แน่ใจผมอ่านแค่รอบเดียวเองแล้วไหนจะมีการที่ตัวของคาซึมิอุมิกะคาโอรุที่มีร่างสุดยอดหรือว่าร่าง power up ที่สามารถที่จะตบแม่มดสเกลเดียวกันกับวอลฟูกิฟอ่ะแม่มดแห่งรุ่นอรุณอาจจะแบบอ่ะพลังมันอาจจะไม่เท่าวอลฟูกิฟแต่สเกลมันก็พอๆกันอ่ะอันนี้ในความคิดผมนะแล้วในเนื้อเรื่องเองก็ยังมีตัวละครจากภาคมาโดกะทำให้เราได้หายคิดถึงและทำให้เราตกใจอย่างมาโดกะที่มีบทออกมาให้ซากิแขวะเล่นๆว่าเออเนี่ยมาโดกะมันมืดมนมาดู Kazumi Magica ดีกว่านี่มันคือเรื่องราวที่เด็กสาวจะมาวิดไว้กระตู้ได้เอาจริงไหม คาซึมิเนี่ยเนื้อหารุนแรงกว่ามาโดกะอีกมั้งเนี่ย เออไหนจะเคียวโกะที่เคยร่วมทีมกับไพอาดิสอยู่สักพักหนึ่งจากการเล่าย้อนอดีตของเหล่าพี่น้องไพอาดิสนางสาวมากมีหรือมามิของเรารายนี้ลูกรักครับโผล่มาเต็มๆแถมมีผลกับเนื้อเรื่องด้วย เรียกได้ว่ามามิเป็นลูกรักของซีรีส์มาจิงก้าจริงๆหลังจากหลังจากเจ็บตัวไปสองรอบในซีรีส์นะทั้งตอนที่หนึ่งกับตอนที่สิบอะแต่กลับกันครับที่กล่าวๆมานี้นางสาวไซยากะไม่ได้โผล่แม้แต่เงาโอ้ยไซยากะเอ้ยน่าสงสารแต่ถึงกระนั้นครับก็ยังมีตัวละครที่เป็นแฟนเก่าของอาจารย์ประจำชั้นมาโดกะด้วยเพราะในตอนจบตัวของคาซึมิได้เข้าไปเรียนและมีอาจารย์ผู้ชายคนหนึ่งอาจารย์ประจำชั้นของคาซึมิก็บ่นว่าเออเนี่ยแฟนเก่าของเธอทอดไข่ดาวแบบสุกไม่ได้ชัดเจนเลยครับพอบอกไข่ดาวแบบสุกเนี่ยรู้เลยอาจารย์พูดถึงใครและสิ่งที่ผมสนใจในมาเกียนั่นก็คือตัวมาเกียนั่นก็คือตัวของอีเวนต์เราจะเห็นว่านิโกะก็อยู่ในภาพได้ไงเพราะในมังงะนิโกะและพี่น้องของคนอื่นๆในไพอาดิสยกเว้นคาซึมิคาโอรุอุมิกะนอกนั้นคือตายหมดพี่น้องคนอื่นคือตายกันหมดอะแล้วผมสงสัยว่าถ้านิโกะโผล่มาแสดงว่าพี่น้องไพอาดิสคนอื่นก็ต้องยังอยู่เพราะฉะนั้นในมาเกียผมค่อนข้างที่จะสนใจว่าเราอาจจะได้เห็นพี่น้องแห่งไพอาดิสอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในเจ้าภาพที่มิจิรุอยู่กับคาซึมิด้วยกันต้องอธิบายก่อนนะครับว่ามิจิรุคือตัวตนของคาซึมิก่อนที่มิจิรุจะตายแล้วกลายมาเป็นคาซึมิไม่งงกันใช่ไหมผมเลยงงๆว่าแล้วเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงในเมื่อคาซึมิกับมิจิรุยืนอยู่ด้วยกันแถมในตู้กาชาที่มาใหม่ก็ยังมีคาซึมิร่างคำขอหรือว่าคาซึมิร่างสุดยอดด้วยนั่นเองคาดว่าในอนาคตหรือเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นพี่น้องไพอาดิสลงตู้กาชากันครบเลยก็ได้วันนี้ผมเองก็แวะมาพูดกันพอแบบหอมปากหอมคอพอเป็นพี่เจอกันอาทิตย์หน้าซึ่งอาทิตย์หน้าจะเป็นคลิปอารีนาแล้วจริงๆสัญญาสัญญาไบรใจจริงก็อยากทำคลิปพูเอล่าแคลร์ที่เป็น ทีมของมิตามะนะแต่หรือเราจะลัดคิวลัดคิวอารีนาอีกสักรอบ